กางเกงตัวเท่าไหร่คะ
งั้นไปกินข้าวกับพี่ได้สิครับ
แล้วถ้าไปจะบอกราคากางเกงไหมคะ
สามหนึ่งหนึ่ง
สามร้อยสิบเอ็ดบาทเหรอคะ
สามหนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าอย่าลืมเติมศูนย์แปดหกด้วยนะครับเดี๋ยวโทรหาพี่ไม่ติด คืนนี้เราไปทานข้าวกันนะครับเดี๋ยวพี่เอากางเกงไปให้ด้วย
ค่ะ
นี่นะแกจีบน้องเขาขนาดเนี้ยอย่าขายกางเกงให้น้องเขาเลย ยกร้านให้น้องเขาเลยดีกว่าไหม
ยกร้านให้อ่ะมันน้อยไป ยกใจให้เลยดีกว่า
ฉันขอยืมคำพูดแกไปติดท้ายรถสิบล้อได้ไหมวะ
ทำไม
ได้ยินแล้วโคตรเสียวเลย
กางเกงตัวเท่าไหร่อะคะ
แล้วน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเหมือนป้าพี่อะ
ผมอยากรู้ชื่อน้องเขาจังเลยครับป้าพี่ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อธเนศเว้ย
ชื่อเหมือนผู้ชายเลยเหรอพี่ ชื่อพ่อผมนี่ ทำเป็นด่าพ่อละแม่ งอนเขาเหรองอนเขา
แกอย่าเล่นเป็นตุ๊ดบ่อยได้ไหมวะมันจะเป็นจริงนะเว้ย
โอ๊ยนะไอ้นะโอ๊ยนี่แกสองคนรีบเป็นตุ๊ดด่วนเลย
จะบ้าหรือส้มจี๊ดอยู่ดีมันใช้ผมสองคนเป็นตุ๊ด
พ่อฉันมา ไปเร็ว
โอ้โห นี่ยายส้มแกจะรีบวิ่งมาไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่
เออ
คุณพี่สบายดีไหมคะ
มาซื้อของไม่ใช่มาดูจำบะ
เอ้า
ส้มจี๊ดทำไมไม่พาพ่อไปหาหมอรักษาหูตึงสักทีฮะ
เนี่ยหูจะไม่ตึงนะเว้ย
อุ้ย
เอ้าได้ยินเฮ้ย
ได้ยินด้วย
แหละ พ่อไปส้มจี๊ดตัวจริงเสียงจริงไอ้เรื่องที่อยากให้ได้ยินนะไม่ได้ยินแต่เรื่องที่ไม่อยากได้ยินอ่ะดันได้ยิน คุณพ่อ คุณพ่อมาเยี่ยมพี่ส้มจี๊ดเหรอฮะ
เปล่า
อ้าว
เพิ่งกระทืบน้องชายมา โกหกว่าจะยืมเงินไปผ่อนโต๊ะไอ้เราก็นึกว่าโต๊ะกินข้าว
จ้ะ
ที่ไหนได้ ไปผ่อนโต๊ะบอล ติดเขาต้องสามแสน นี่แค่กระทืบไปสามทีเอง เกลียดนักไอ้พวกโกหกเนี่ย
นัทซ่าก็ไม่ชอบเหมือนกันเลยค่ะ
เฮ้ยไอ้ชื่อนัทซี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนัทเนี่ยนัทซ่าไม่ชอบแต่นัทซี่อ่ะเฉยๆ
พ่อพ่อไหนบอกว่าพ่ออยากซื้อดีวีดีไงอ๋อนี่นี่นี่
อยู่ร้านนี้พ่อร้านนี้
เอาเอาเลยพ่อเลยพ่อ
ไปไป
โอ๊ยเกือบไปแล้วไปแล้ว
เกือบซวยแล้วแม่ถ้าพ่อเขาจับได้ว่าเราโกหกเนี่ยโดนกระทืบแน่ๆเฮ้ย
ถ้างั้นช่วงที่พ่อฉันอยู่อ่ะเป็นตุ๊ดที่เนียนนะเว้ยนัสซี่นัสซ่า
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอนห้าโมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน